เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีข่าวคราวที่ทำให้ทั้งโลกตกใจกันไม่น้อยนะคะ เมื่อนักเขียนคนดังซัลมาน รัชดีวัย เจ็ดสิบห้า ปี ถูกแทงในขณะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ที่งานวรรณกรรมที่นิวยอร์กค่ะ ขณะนี้ก็มีรายงานว่าเขาอาการดีขึ้นแล้ว แต่ความเป็นนักเขียนคนดังของซัลมาน รัชดีไม่ธรรมดาด้วยแนวคิดที่กล้าพูดกล้าวิพากษ์วิจารณ์และมีเนื้อหาพาดพิงไปถึงศาสนาอิสลามทำให้เขาถูกสั่งล่าล่าตัวเป็นเวลายาวนานมาหลายสิบปีนะคะ จนนำไปสู่เหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้น ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ระหว่างที่ซัลมาน รัชดี นักเขียนนวนิยาย The Satanic Verses หรือโองการปีศาจขึ้นไปบรรยายในเทศกาลวรรณกรรมของสถาบันชูโทกัวที่นิวยอร์ก ฮาดีมาทา ชายวัย ยี่สิบสี่ จากนิวเจอร์ซีย์ผู้ก่อเหตุ ขึ้นไปแทงซัลมาน รัชดีบนเวทีไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้ง รัชดีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์ ล่าสุดมีรายงานว่าอาการดีขึ้น สามารถถอดเครื่องช่วยหายใจและเริ่มพูดได้ ด้านผู้ก่อเหตุปฏิเสธข้อกล่าวหาพยายามฆ่า ผู้นำชาติตะวันตกประณามการก่อเหตุ ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กระบุว่าผู้ก่อเหตุล้มเหลว เพราะซัลมาน รัชดีอาการดีขึ้น ยืนยันเดินหน้าปกป้องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก
And so we're gonna continue. And I want it out there that a man with a knife cannot silence a man with a pen.
กระทรวงการต่างประเทศอิหร่านแถลงว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุ และไม่มีใครมีสิทธิ์มากล่าวหาอิหร่านว่า
و غیر از حامیان او.
เกี่ยวข้องต่อเรื่องนี้ ระบุไม่ควรมีใครต้องถูกประณาม นอกจากซัลมาน รัชดีและผู้สนับสนุนของเขา
نکته ای که ما الان در ادبیات تعدادی از کشورها، مشخصا در امریکا که شما اشاره کردید، می‌بینیم که اشاره می‌کنن به آزادی بیان، آزادی ابراز عقیده. خب شعارهای از این دست اساساً نمی‌تونه محملی و توجیهی باشه برای توجیه توهین به مقدسات و اصول اسلامی و دینی.
นี่ไม่ใช่เหตุโจมตี หรือการถูกขู่สังหารครั้งแรกต่อซัลมาน รัชดี นักเขียนนวนิยายสัญชาติอังกฤษเชื้อสายอินเดียวัย เจ็ดสิบห้า เขาเกิดและเติบโตที่อินเดียในครอบครัวมุสลิมแคชเมียร์ สองเดือนก่อนที่อินเดียจะประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ ซัลมาน รัชดีไปศึกษาต่อด้านประวัติศาสตร์ที่ King's College และได้รับสัญชาติอังกฤษ หนังสือเล่มแรกของเขาแม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักแต่ก็เป็นใบเบิกทางที่ทำให้นักวิจารณ์มองเห็นศักยภาพ แต่ผลงานที่สร้างความแตกแยกความโกรธแค้น ขณะเดียวกันก็ได้รับการพูดถึงมากที่สุดของซัลมาน รัชดี คือผลงานชิ้นที่สี่ นวนิยาย The Satanic Verses หรือโองการปีศาจ ตีพิมพ์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยแปดสิบแปด โดยนำเรื่องราวของนบีมูฮัมมัด ศาสดาของศาสนาอิสลามมาเป็นพื้นฐานงานเขียน จุดชนวนความโกรธเคืองของชาวมุสลิมในหลายประเทศ ที่มองว่าเป็นการดูหมิ่นศาสนาและไม่สามารถยอมรับได้ หลังหนังสือดังกล่าวตีพิมพ์ หลายประเทศห้ามนำเข้าและเผยแพร่ อายาโตลาโคไมนี ผู้นำสูงสุดของอิหร่านณเวลานั้น อายาโตลาโคไมนี ผู้นำสูงสุดของอิหร่านณเวลานั้น ไม่เพียงสั่งแบนหนังสือ ยังได้ออกคำสั่งฟัตวา หรือคำวินิจฉัยให้สังหารรัชดี พร้อมตั้งค่าหัวถึง สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท นำไปสู่การตัดสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างอังกฤษ
Really serious matter for the Iranians.
กับอิหร่านในปีถัดมา
Uh,
ไม่เพียงซัลมาน รัชดี จะเผชิญการขู่ฆ่าและการลอบสังหารหลายครั้ง ร้านหนังสือนักแปลต่างตกเป็นเป้าโจมตี ไปจนถึงการเสียชีวิตของฮิโตชิ อิการาชิ นักแปลชาวญี่ปุ่น
Law into our own hands.
อิบราฮิมโมกรา อิหม่ามและอดีตผู้ช่วยเลขาธิการสภามุสลิมแห่งสหราชอาณาจักร
Vigilantism is not permitted. Uh, and
ระบุว่าแม้หนังสือดังกล่าวจะสร้างความขุ่นเคืองและเจ็บปวดให้กับชาวมุสลิม แต่มองว่าฟัตวาเป็นคำตัดสินเรื่องการปฏิบัติศาสนกิจ ไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นคำขู่หรือคำสั่งสังหารใคร และมองว่าคำแถลงของผู้นำอิหร่านณเวลานั้นไม่ได้มีผลผูกพันกับมุสลิมทุกคน เน้นย้ำการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติ ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน